ครับ สวัสดีครับ หลังจากได้พ่นยาฆ่าหญ้าในสวนยาง แต่ว่าหากบ่ทันเข้าในสวนยางหลายปานใดครับ พ่นทดสอบเบิ่งอยู่ข้างถนนครับ เริ่มมีอาการอยากเหลืองครับ เหลืองแล้ว นี่ก็เหลืองแล้วครับ เบิ่ง อาการอยากเหลืองแล้ว แสดงว่า สูตรนี้ของเพิ่นนี่ใช้ได้ดีครับ ของนายห้างเพิ่นส่งมาให้ทดสอบพ่นในสวนยาง นอกจากมื้อนั้นผมก็ไปพ่นในทางลงไปนา ทางลงไปนามันก็เห็นแล้วก็เป็นที่น่าพอใจครับ นี่ก็ว่าเหลืองเบิด ได้เหลืองได้นั่นแล้ว คือว่าอันนี้ยังบ่ทันได้ลงรายละเอียดปานใดครับ พ่นสีขาวๆเบิ่งซื่อ ว่ามันสิตอบสนองหลายปานใด สำหรับอยู่ในพื้นที่สวนยาง นี่ก็เป็นทางเข้าที่ได้พ่นมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่แหละครับ อันนี้คือถ้าว่ามันนั่นลงรายละเอียดแหน่จักหน่อยก็ อันนั้นหญ้าคาครับ มันก็สิได้ดีจักหน่อยอยู่ เพราะว่าบ่ได้ลงรายละเอียดปานใดครับ หลังจากฝนออกแล้วพุ้นละ จะสิพ่นเบิ่งอีกเทื่อ ลงรายละเอียดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ามันสิดีบ่ คือจั่งตัวนั้นแหละครับ ให้ลงรายละเอียดจักหน่อยก่อน อันนี้ฝนตกอยู่ครับ บ่สามารถจะนั่นได้ แต่ยางก็บ่ได้กรีดพี่น้องเอ้ย ยางก็บ่ได้กรีดคือกัน ว่ามันนั่น นี่คือยางบ่ได้กรีด มันสิมียาอีกตัวหนึ่ง ถ้าฝนเซาตกผมจะมาทดสอบให้พี่น้องเบิ่ง คือว่านี่ยาหน้าตายครับ มันที่มียาตัวหนึ่งเพิ่นว่าทาแล้วน้ำยางมันสิไหล เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง ให้ทดสอบเบิ่ง ว่ามันสิไหล นี่ยางหน้าตาย ติดต่อกันสามสี่ต้นครับ แต่มันได้ตายต้นหนึ่งมันสิติดต่อกันหลายต้น มีอาการเหงาลงอยู่ครับ มีอาการเหงาลง สำหรับที่ว่าอยากกำจัดวัชพืชชีวภาพ อันนี้เป็นชีวภาพด้วยครับเด้อ บ่แม่นเคมีครับ นี่เป็นชีวภาพ ใส่พี่น้องได้เบิ่งอีกจุดหนึ่งที่ว่าทางลงไปนา นี่ก็เคยลงไปเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าสวนยางทันได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิดีบ่ อันนี้ก็สิผิวๆ ไปเบิ่ง ลองเบิ่งครับตัวนี้ จะบ่ทันลงรายละเอียดปานใด ทดสอบแบบว่าบางๆ ว่ามันสิมีปฏิกิริยาบ่ ถ้าว่าจัดหนักแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะ นี่ก็มีปฏิกิริยาอยู่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ ถ้าว่ามันฝนบ่ตกนี่ ถ้าว่ามันแห้งไปเลยนี่ มันแห้งดีๆ นี่คือ ก็บ่เกิน 3 มื้อครับ 3 มื้อจะเหลืองเลย ไปเบิ่งพื้นที่ที่ว่ามันนั่น อันนี้ก็ผิวๆ ลองเบิ่งนี่ แปะๆ ใส่ลองเบิ่งว่ามันสิเหลืองบ่ เหลืองครับ หญ้าพันธุ์ก็นั่นคือเหลืองคือกัน เป็นเหลืองคือกัน นี่ครับ นี่คือทดสอบเบิ่ง แบบว่าบ่ให้มันชัดเจนปานใดนะครับ เฮ็ดแปะๆ ทดสอบเบิ่งว่ามันผิวๆ นี่มันสิมีอาการบ่ ปรากฏว่ามีอาการอีหลีครับ ตัวนี้ นี่แหละคือผลกระทบจากยาฆ่าหญ้าชีวภาพ ตัวนี้ชีวภาพ โอ้ มานาซุมื้อก็บ่เหลียวเห็นนะครับ กล้วยสุกคาเคีย เคียน้อยๆ เหลืองงาม นี่แหละครับ ผลปรากฏว่าชัดเจนครับ ตัวนี้คือต้องการที่ต้องสั่งมา เพื่อขจัดในสวนยางในปีต่อไป สำหรับการฆ่าหญ้า เพื่อบ่ให้มันเป็นศัตรูกับยาง เพราะว่าถ้าเฮาหว่านปุ๋ยไปมันก็ นี่ก็กินนำนะครับ ไปเบิ่งในสวนยางนะครับ เบิ่งในสวนยาง ที่ว่าเป็นร่องยางเลยล่ะ ผมจะให้เบิ่งที่ว่าผมไปแปะไว้ ไปฉีดพ่นไว้ แม่บ้านฉีดพ่นไว้มื้อนั้น ว่ามันสินั่นบ่ ว่ามันสิเหลืองบ่ นี่ครับ เห็นบ่ ที่ถ่ายไปที่เป็นสีเหลือง แม่นฮะ ทดสอบเบิ่งตัวนั้น ตัวนั้นจะเป็นสีเหลืองครับ อันนี้หญ้าคาตายนี่มันบ่แม่นนั่นนะครับ นี่เป็นสีเหลือง นี่ตัวนี้ก็เป็นสีเหลือง เอาส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ